ค่อยๆจ่อทีละ ทีละต้นเอ่อข้างๆมันอย่าไปโดนต้นมัน ให้โดนดินข้างๆผมไม่ใช่ รอบๆต้นรอบๆข้างในเอ่อ ถ้าเกิดมันหายมันหายไปก็จับไว้หน่อยอ่ะ ไม่ใช่ รดในกระถางแต่ว่าอย่าโดนต้นมันมาก อ่ะต่อไปเลย เดี๋ยวโดนต้นมันนี่แอปเปิลอีกหน่อยนี่ ตะกี้บอกชาชาบอก ชื่อสวนอะไรนะอะไรการ์เด้นนะ
อืม
รดข้างบนก็ได้ชาชานี่ผ่านยกเอ่อขอบขอบมัน หมุนรอบๆ
ถ้าเกิดไม่จำเป็นนะหนูจะรดอันนี้
อันนี้เอาไว้กัน กันนกกวักมา กันนกกันไก่มา มาดึงต้น เดี๋ยวโดนต้นมันโดนขอบขอบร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 อบเดี๋ยว
เลย
ได้ไหมเอ่อ อ่าอย่าโดนต้นมันต้นมันจะล้มไป อย่าโดนต้นขอบขอบ เอาละโอเคพอ หันหลังหันหลังหันหลัง หน่อไม้ฝรั่ง
เพื่อ สายยาวมาก แม่ถอยหลังไปหน่อย
ค่ะ
แดดเปรี้ยงเปรี้ยง กิน
อันนั้นน่าจะวัชพืชอะลูก